ใครกำลังมองหาจังหวะลงทุนทองคำอยู่บ้าง วันนี้ 20 ตุลาคม ราคาทองคำผันผวนหนักมาก จากที่เหมือนจะขึ้นในช่วงเช้ากลับกลายเป็นว่าราคาร่วงลงถึง 150 บาทในช่วงบ่ายทำให้ราคาทองคำแท่งหลุดจากระดับ 66,000 บาทไปแล้ว มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นและโอกาสในการลงทุนอยู่ที่ไหน สมาคมค้าทองคำได้ประกาศราคาทองคำในประเทศวันนี้ทั้งหมด 11 รอบแล้ว และผลสรุปก็คือราคารวมลดลง 150 บาท เมื่อเทียบกับราคาปิดตลาดเมื่อวันเสาร์ที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมา แต่ที่น่าสนใจคือช่วงเช้าราคาเปิดตัวด้วยการปรับขึ้น 100 บาท ก่อนที่จะกลับทิศในช่วงบ่ายนี่แสดงให้เห็นถึงความไม่แน่นอนของตลาดทองคำในขณะนี้ ล่าสุดราคาทองคำแท่ง ขายออก อยู่ที่บาทละ 65,850 บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่บาทละ 66,650 บาท ลองมาดูรายละเอียดราคาทองรูปพรรณและทองคำแท่งวันนี้กัน ทองรูปพรรณ1 บาท รับซื้อ 64,430.00 บาท ขายออก 66,650 บาท ทองรูปพรรณ2 สลึง 33,875 บาท ทองรูปพรรณ1 สลึง 17,338 บาท ทองรูปพรรณครึ่งสลึง 9,069 บาท ทองคำแท่ง รับซื้อ 65,750 บาท ขายออก 65,850 บาท ราคาทองคำต่างประเทศตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 4,240 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ แม้ว่าราคาทองคำในประเทศจะปรับตัวลดลงในวันนี้ แต่หลายสำนักวิเคราะห์กลับมองว่าในระยะยาวราคาทองคำมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นอีกมาก ลองดูข่าวเพิ่มเติมเหล่านี้ UBS คาดการณ์ว่า ราคาทองคำโลกจะพุ่งแตะ 4,200 ดอลลาร์สหรัฐภายในกลางปี 2569 https://www.thebangkokinsight.com/news/world-news/1558511/ Goldman Sachs มองไกลกว่านั้น คาดว่าราคาทองคำโลกจะวิ่งไปถึง 4,900 ดอลลาร์สหรัฐภายในเดือนธันวาคม 2569 https://www.thebangkokinsight.com/news/world-news/1562240/ ที่น่าจับตามองคือธนาคารกลางจีนยังคงเข้าซื้อทองคำต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 11 ติดต่อกันทำให้ปัจจุบันถือครองทองคำมากถึง 74 ล้านออนซ์ https://www.thebangkokinsight.com/news/world-news/1562128/ นี่อาจเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความเชื่อมั่นในทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็เป็นได้ คำถามคือ คุณคิดว่าราคาทองคำจะไปในทิศทางไหน การที่ธนาคารกลางจีนสะสมทองคำอย่างต่อเนื่องจะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำในระยะยาวอย่างไร และที่สำคัญที่สุดคุณคิดว่าตอนนี้เป็นจังหวะที่ดีในการเข้าซื้อทองคำหรือไม่ ลองแสดงความคิดเห็นกันได้เลย ติดตามข่าวสารและบทวิเคราะห์เพิ่มเติมได้ที่ The Bangkok Insight เว็บไซต์ https://www.thebangkokinsight.com/ Facebook https://www.facebook.com/thebangkokinsight X https://twitter.com/bangkokinsight Instagram https://www.instagram.com/thebangkokinsight/ YouTube https://www.youtube.com/channel/usmvm 5 2xg.